เอามาอีกแล้วเอาท่าดีๆเอาท่าดีๆเอาท่าดี
มาแบบโอ้ยตาของก้นอีกแล้วเนาะ
ตั้งดัก จะหัน
ตายว่าแบบนอนั่งดินเลยออก
เอา
จักมือแล้ว
เอา
กนจักมือแล้วครับนี่
ว่าแม่น 10 กว่ามือแล้วบ่จ้านี่ว่าคิดว่ามันสิโคนบ่จ้านี่เอา ต้นไผ่เนี่ย
อืม
เออ
หามือแล้ว
เออ
10 กว่ามือได้ซ้ำนี่เนาะมือละคืบ
แม่นอยู่ มือละคืบละว่าไปนี่ละ
ได้ขุดบ่อเอาน้ำมาไว้มันถึงทำได้
บ่
นั่นแล้ว
แม่น
สู้สู้สู้
เอารุ่น75ถึง80รุ่น
นี่
สัน
70
ยกได้สบาย
อั
ผู้ใดจะแข็งแรงมาวัดนี้วังเสีย
น นี้รุ่น75บ่ครับ
ครับ75
75นะครับ 75กับ80นะครับ
ครับ80
ก็ยังขุด ได้สวยนะครับ
ใครว่างก็มานะคะ
ผู้ไผอยาก มาคน <laughs> คนกอ
ครับ
คนกอไผ่
คนกอไผ่นะครับ อันนี้ 75 กับ80นะครับ
ออกจากตา
ทางนี้สงสัย50ครับนี่
โอ้ย
45
53 55กับ25นางอยู่นั่น25น่ะ
โอ้ย25ก็มี
นางอยู่นั่น25น่ะนางอยู่นี่ 25
56 ก็มีนะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ
เป็นหนึ่งใจเดียวกันค่ะ
ขุดน้ำบ่อก่อศาลานะครับ
สู้สู้
ได้บุญได้กุศลนะครับ
ได้บุญได้กุศลขุดน้ำบ่อก่อศาลา
ครับขุดน้ำบ่อก่อศาลานะครับฝากไว้ในภพหน้านะครับ
เที่ยวชม หมอลำ
นี่ครับ
ลำวงย้อนยุค
บรรยากาศ
ด้วย
ไปก่อนแล้ว
ใกล้จะเที่ยงนะครับบรรยากาศใกล้จะเที่ยงที่ วัดธรรมศิบูรณ์นะครับบ้านห้วยแสงนะครับ
มันงามมีดอกขาวน่ะล่ะดินปลูกกไม้งามมันบ่พัง
นะครับบรรยากาศนะครับใกล้จะเที่ยงนะครับ
มีประมาณ
สู้
ยายชี
จ้าจ้าจ้านี่แหละเขาเอิ้นกระบะขาปูน
ครับปูนะครับ
พูดแรงๆหน่อยสัน
เทแผง
เด้บักโจ๊กทั้งคนเด้
คนก็ไผ่
นี่เด้หนทางข้างหลังอาจารย์นี่เด้ อาจารย์จะได้ตักดินขึ้น
สิได้เมียเห็นว่า
จะเขียนแม่
ครับ
ตอนไม่ได้นิดเราบ่ได้เนาะ
อ๋อ
ตอนก้น
ครับ
เจ็ดจ้ะ
ทุบทุบตีตีทุบทุบจิ้มศอก
กินกาแฟ
เอาก็ต้องทุบสดแล้วครับ ลำไยพันธุ์คุณดอนะครับ
ใส่โลดใส่โลดบ่ทมบ่ยาก
ลูกดก
เอา
เพราะว่าหาก
ลูก
มือ
มันยัง
ดกลูกใหญ่นะครับ
ลงเลย
ลูกกรอบ
ตาไม่ยร่มนะ
โง่มากหรอกเอาไว้อยู่ในขวดเดี๋ยวพ่อ
มา นี่เดี๋ยวร่มเสียแดงแดง
เนี่ยน้อง
มานี่แล้วเนี่ย
เสียแดง น้องเสียแดง
คือทั้งนั้นกับจัน
ลำไยพันธุ์คุณดอ
ท่านนั่งดอ
พันธุ์นางดอนะครับ
นั่งนี่
นั่งนี่
อ๋อ
นั่งนิดว่าอย่างไรครับนั่งนิด
จ้า
ก็ที่ด่านใส่ก้อนได้ไปซุ่มใส่เลย
ไปที่ห้องคือมันยังมา
ลองดูนั่น
เจ้าก็บ่เอาใส่ตั้งแต่อัน
นี่แหละ เนี่ยมานกขังแล้วพ่อ
แล้วมือเจ้าก็สิบายเนาะ
บายเฮ็ดหยังเฮาก็ใส่ผิด
ตั้งเลยกระถมเลยแบบ คนได้แล้วเนาะ
ได้บ่หยังลืมแล้วตั้งด้วย
ถ่ายรูปอยู่ตัว
หมวกขึ้นกัน
สันมัดเนี่ยสันใช่บ่
โอ้ยมาจังมัดทองไอ้หั่นละมา
จะพิถีพิถันน้ำโคลีด่านมาพิถีพิถันน้ำย่างดอเฮาเนี่ย
แม่น แม่นเอามาอันนี้ต้นไม้เฮา สีออก
ยาดอย่างดอเฮาเนี่ย ไปได้เพิ่นเนี่ยคู่กันได้ไหมตอนเสียกันนะ
ยกดูเห็ด
ไปตอนตาก
ยกตู้ไป
โอ้ยบดเอ๋อ
พ่อไป เที่ยงไป
เอาไป
เที่ยงไปเที่ยงไป
เดี๋ยวเด้อ
เอาเล่นได้
เอา
ได้ไปได้ไป
ตาถูกสัน
คนนั่งเนี่ย ตามสบายทายยังมาทายอยู่
3 วันแล้วเนาะ 3 มือแล้วบ้านออกแค่ครับ3 มือแล้ว
ออกจะเคลียร์อยู่เดี๋ยว
มือนี้นะสิออกครับ มือนี้
ว่ามันคือเนี่ยแม่ล่ะมาพ่อว่า
สู้สู้สู้
สู้
สู้
สู้เนาะครับสู้
หิวกับคุกกัน
ครับผม โอเค วันนี้ เทฝายน้ำครับ ทำสันเขื่อนนะครับ บรรยากาศนะครับ ที่วัดธรรมศรีบูรณ์นะครับ อากาศร้อนนะครับ ก็ยังสู้นะครับ สู้งานเพื่องานใหญ่ นะครับ นี่ครับ ฝายน้ำนะครับ นะครับทำฝายนะครับ วันนี้นะครับ เราจะเอาหินประยุกต์นะครับ ที่เขาเอาทิ้งแล้วนะครับ เราเอามาทำฝายน้ำนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศใกล้จะเที่ยงนะครับ วันนี้เรามาเล่นปูนะครับ ไม่ใช่เล่นดินนะครับ วันนี้เราเทฝายนะครับ หน้าฝายนะครับ เอาไว้สำหรับปล่อยปลาวันที่ 14 นะครับ วันที่ 14 นี่ก็จบนะครับ เสร็จงานนะครับ ทำฝายชะลอน้ำครับ ฝายใหญ่นะครับ ฝายอ่างเก็บน้ำนะครับ เอาไว้สำหรับให้ญาติธรรมปล่อยปลาวันที่ 14 นะครับ น้ำปลาครับ น้ำมาปลาปล่อยนะครับ วันที่ 14 นะครับ ขอพรจากฟ้านะครับ ทำบุญนะครับ ญาติธรรมที่วัดธรรมศรีบูรณ์นะครับ บ้านห้วยแสงนะครับ ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ทีมงานพ่อช่างนะครับ พ่อช่างอิงนะครับ ทีมงานชุดใหญ่นะครับ จัดชุดใหญ่ให้ครับ วันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ จะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ